สวัสดีจ้า อัน นี่แหละพี่น้องมะม่วงหนึบ ตากแดดเมื่อวาน มื้อนี้ว่าสิพึ่งอีกจักแดดอยู่จ้ะแต่ว่าบัดที่นี่ ครึ้มหลายพี่น้องเอาใส่ กระปุกไว้ก่อน เที่ยอยากตากอีกก็จั่งตากเที่ยบ่อยากตากก็ กินเลยล่ะแต่ว่าเอามาสิเอาใส่อัน กระปุกแล้วสิเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ อันนี้ เนื้อสัมผัสที่แบบว่า เพิ่นบ่ถึงขนาดเหิมแหมแบบอิหยังล่ะเป็นมันเป็ด อันนี้ลักษณะแบบ นิ่มๆจักหน่อย คือลักษณะเพิ่นเหิมแล้วมันมีหน่วยหนึ่งที่มันเป็นลักษณะจั่งซี้ เอาคือตลับใหญ่แท้ <laughs> มันสิบ่เป็นของหล่องอยู่ติ ว่าสิเอาแต่อีกตลับหนึ่งก็ย้านน้อยโพดเนาะเอาจั่งซี้ล่ะ ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ ใส่แนวคีบกับ ย้านมันมุน ใส่ถุงมือกับอัน บ่มี <laughs> สิล่ะเฮ็ดเองกินเองบ่มีผู้ใดกินนำซ้ำบ่บุ เพิ่นกินเพิ่นก็สิเห็นมีน้ำตอกน้ำตาลหลาย ผู้เฒ่าก็สิบ่กินนำดอก เด็กน้อยก็อาจสิซิมแต่ว่าเมื่อคืนนั้น ลูกชายซิมนิ่มซิมมันว่าอั่น <laughs> คือเป็นแปลกๆพะนะ ก็สิแปลกแต่เจ้าของอั่นบ่เคยกินจักเที่ยผู้แม่ว่าจั่งซี้ ผู้แม่ว่าอั่นมันก็คือ อันเชื่อมมะอื้อนั่นล่ะ บ่คือพะนะ เชื่อมมะอื้อมันก็สิมีแต่หวานมันเนาะอันนี้มันก็สิออกแบบ อมเปรี้ยวจักหน่อยเนาะมันก็สิบ่คือซั้นล่ะ ชิ้นน้อย อมเปรี้ยวนิดๆ เอาลงไปเด้อพี่น้อง เราก็เอาไปกินเป็นหวาน แต่ว่าคันผู้ใดบ่มักหวาน ก็สิว่าหวานคักอยู่เดะ เพราะว่าเราทดลองเนาะเราบ่เคยรู้ บ่เคยเฮ็ดว่าอั่น เนื้อบักม่วงส่ำนี้แล้วใส่น้ำตาลส่ำนี้สิออกมาหวานส่ำใดจั่งซี้นะ แต่ว่าถ้าได้ใส่เกลืออีกจักช้อนหนึ่งคือสินัวดีอยู่ แต่ว่าสำหรับส่วนตัวอ้อมช้อยว่า อ้อมช้อยพอดีอยู่เนาะ แต่ถ้าคนบ่มักหวาน ใส่อีกประมาณจักน้ำตาลจักครึ่งกิโล หรือประมาณ 4 ขีดนี่อาจสิพอดีอยู่ อู้ ได้เต็มพอดีพี่น้อง เต็มกระปุกพอดี ซิมอีกกันนะ จ้ะ หนึบหนึบ หนึบดีดี ใส่ตู้เย็นไว้ เรียบร้อย มะม่วงหนึบ ปีแรก เดี๋ยวสิมีปีต่อไปอยู่ แซ่บติดใจอยู่พี่น้อง ผ่าน